ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับเช่นเคยครับ รถเขาไม้ครับ ผม รถเขาไม้เพิ่งลงรถเมื่อกี้ครับเอามารีวิวให้พี่น้องได้ชมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมมีรถมาให้พี่น้องได้ชมครับเขาไม้ครับ เขาทุกมือครับที่รีวิวไปขายแล้วก็มีครับ ขายทุกมือซื้อเขาทุกมือครับ มือนี้มีรถรุ่นขนาด กระเล็กกระทัดรัดมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ พาไปชมครับ เป็นรถขนาด แอล สามหกศูนย์แปด นะครับสามสิบหกแรงครับเป็นตัว เอส พี นะครับเป็นตัว Special นะครับสามหกศูนย์แปด Special นะครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ รถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับบอกเลยว่าสวยมากเลยครับรถคันนี้ครับสวยเดิมครับสีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันใส่งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าชั่วโมงครับเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับนี่สีเดิมนะครับนี่ที่เห็นนี่สีเดิมนะครับ สีเดิมเดิมทุกจุดนะครับ สีเดิมครับ นี่เห็นไหมครับข้านสวยๆครับ สิ้นล้อหนาไม่เคยแก่นะครับยางพอใดครับยางหนาแต่ยางหลังนี่ สภาพเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสวยๆครับ ใส่งานหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบชั่วโมงนะครับ อ่าบ่บ่ขาดนะครับที่สวยครับนี่รถบ่ทันได้ล่างนะครับนี่เพิ่งเข้ามาครับ บ่มีผุบ่มีสนิมนะครับเป็นรถไฮนะครับหลังคาบ่แตกนะครับหลังคาบ่แตกสวยๆครับ สีเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบคันใบมีดบ่เหลืองครับกระทะบ่แตกนะครับ เป็นตัว เอส พี ครับเป็นตัวเกียร์ ชักเทิร์นเลยนะครับเกียร์ไต่พวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ไต่พวงมาลัยครับ อ่าเกียร์ดุนธรรมดาเกียร์จะอยู่นี่นะครับดุนธรรมดาเสาหลังคาจะเป็นเสากลมนะครับนี่เสาเหลี่ยมนะครับ อ่าบอกไว้เพื่อคนที่ยังบ่ฮู้นะครับบางคนบางท่านก็บ่ทันฮู้นะครับบางท่านก็รู้แล้วนะครับแต่บางท่านก็ ยังบ่รู้นะครับว่าเอ้สามหก มันมีกี่รุ่นนะครับนี่ครับเป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับเป็นรุ่น Special นะครับสามหกนะครับเป็นรุ่นท็อปของสามสิบหกนะครับ บางท่านอาจจะบ่ฮู้ครับแต่บางท่านรู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับ แต่บอกสำหรับคนท่านใดที่ทั้งบ่ทันฮู้นะครับ นี่คมใบมีดนะครับเรือเต็มนะครับคมใบมีดสวยๆครับนี่ กระจังหนาบ่แตกไฟหนาบ่แตกนะครับอยู่ครบนะสีเดิมครับกระโปรงเงาวับนะครับ สีสวยรถสวยครับคันนี้รถสวยเลยบอกเลยว่าสวยครับ ไปได้ไปใช้งานนี่บ่ผิดหวังเลยครับรถคันนี้เบิ่งว่าครับ สภาพนางฟ้าเลยครับสวยสภาพนี้หาบ่ค่อยมีนะครับ รถสามหกสภาพนี้หาบ่ค่อยมีครับเก่าเก็บครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงครับ ไฟเลี้ยวอยู่ครบไฟถ่ายอยู่ครบบ่แตกนะครับ นี่ผ่านผ่านเป็นพานคู่โตของสามหกนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี โป นะครับเป็นพานคู่โตนะครับของสามหกมึงสีใบผ่านยังพันหลอกเลยนะครับ สีใบผานยังพันหลอกเลยนะครับนี่สีขกนี่อยู่ครับ นี่ท้ายเดิมนะครับท้ายบ่เคยเปิดนะครับ ท้ายเดิมฝาท้ายเดิมนะครับมากอยู่ครบนะครับ สีแต้มอยู่ครบ ท้ายบ่เคยแกะนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับทั้งสองล้อครับบ่มีรั่วซึมนะครับ ยางสภาพเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสวยๆครับบ่มีผุบ่เหลืองครับรถคันนี้ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ผ่านหานะครับ อ่า สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้จดทะเบียนปีห้าแปดนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพันลังครับบ่มีโรตารี่นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพันลังสองชิ้นนะครับเปิดราคาอยู่ที่สองแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ อ่าสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเป็นตัว เอส พี นะครับ Special นะครับ สามหก เอส พี นี่ครับสามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ Special นะครับ จะบอกคือรุ่นรุ่นรุ่นตัวแรกนะครับ ใบดันกับบอกคือกันนะครับ บางคันอาจจะว่าเอ้า สามหกมีจักรุ่นนะครับ นี่นะครับรุ่นสุดท้ายครับรุ่นท็อปเลยครับ เครื่องบังคับเครื่องสวยๆรถบ่ได้ล่างนะครับนี่ นี่ขนาดบ่ล่างยังสวยนะครับ มากอยู่ครบนะครับ คลัตช์บ่เคยตัดนะครับเท่าหนาบ่เคยลือนะครับ อืมสิ้นรอหนานี่ครับบ่เคยแกะนะครับนี่ไม่มีรั่วซึมนะครับ บ่มีรั่วซึมนะครับ ทั้งสองครับทั้งถ่ายทั้งไต่ทองก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงครับนี่กระจก เดิมศูนย์โรงงานอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับจดทะเบียนปีห้าแปดครับ เปิดราคาไว้อยู่ที่สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ มาชมรถได้อยู่บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สวยๆครับเบิ่งผานครับผานใบเต็มนะครับ ผานใบเต็มทุกใบครับมีขี้โมกก็เหลือน้อยเนี่ย ครับสวยเลยครับ เบิ่งมากจากโรงงานครับสีแต้มอยู่ครบสวยมากครับรถคันนี้สวยสวยสวยเดิมๆเลยครับ สวยเดิมๆครับ นี่ เอ พี นะครับเป็นเสาเหลี่ยมนะครับ สวยๆครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ นี่บังคมใบมีดครับ สวยครับเดิมทุกจุดครับรถคันนี้ครับ ไผ่ฮารุ่นนี้อยู่คันนี้บ่ผิดหวังครับมาเบิ่งมาชมเลยครับที่เห็นนี่สีเดิมนะครับบ่ได้ทำสีทุกทั้งบ่ได้ทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาชมรถได้ครับมาลองครับได้ครับถือใจค่อยซื้อครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ นี่เบิ่งน็อตครับเหลี่ยมๆเลยนะครับน็อตน็อตหล่อกระทะบ่แตกนะครับเบิ่งครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ เบิ้งรถใดบ้านแช่นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแช่นดำอำเภอชุมพลบุรีนะครับโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ เปิดราคาไว้ที่สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับราคานี่ สุดคุ้มครับนี่ได้รถเดิมๆไปใส่เลยครับ บ่ได้ยอมแมวบ่ได้แต่งเติมบ่ได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้นครับมาลองครับรับประกันเครื่องเกียร์ดีครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ที่สวยแบบนี้ครับซื้อไปเมียบดาครับ หล่อบ่มีรอยซึมนะครับสิ้นบ่เคยแกะทั้งหมอง สีบอกเลยว่าสีเงาวับนะขนาดบ่ได้ล้างนะครับ บ่ได้ล้างบ่ได้คัดงามนะครับ นี่เดิมๆครับ อ่าเดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนะครับเบิ่งไอเบิ่งน้ำนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ครับ เอ่อไม่ขึ้นนะครับ ไม่แท้นะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงนะครับ ไม่แท้ครับ อ่า นี่สวยๆอย่างนี้ครับเบิ้งเครื่องครับนี่ รถก็ได้ล่างนะครับเครื่องเดิมเครื่องสวยเลยนะครับเดี๋ยวล่างออกเงาวับเลยนะครับเครื่อง เห็นไหมครับ มาร์กยังอยู่ครบนะครับเนี่ย บ่เคยแกะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เครื่องก็ได้ล่างนะครับเดี๋ยวเพิ่งน้ำครับน้ำดันนะครับ น้ำบ่ดันนะครับ น้ำไม่ดันอ่าเดี๋ยวโชคฝากระโปรงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับนี่มันมันโชคมันเสียเสียอันหนึ่งครับเดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่ครับ เครื่องครับเครื่องสวยๆนะครับเห็นบ่มากอยู่ครบ มาครบทุกจุดนะครับ ปั๊มบ่เคยลื้อนะครับเนี่ยปั๊มบ่เคยลื้อแต่ว่าเบิ่งไอเครื่องนะครับ เครื่องบ่มีไอนะครับอ่ารถสวยครับ สวยเดิมอืมแบบสวยๆแบบนี้นะครับเครื่องบ่มีไอนะครับ เครื่องบ่ไอบ่ดันนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ โอ้ยรถสวยมากครับนี่เบิ่งทุกมาก เดิมโรงงานนะครับนี่ครับนี่ เดิมโรงงานนะครับนี่บ่เคยปรับตั้งนะครับมากกว่ามากแน่ๆเลยครับนี่ เดิมเดิมโรงงานครับ เดิมโรงงานทั้งทั้งทั้งคู่เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับบ่เคยแกะนะครับนี่ นี่ครับอ่าเบิ่งมายากครับรถครับนี่เห็นไหมครับ บ่เคยแกะนะครับนี่ ลูกหมากเดิมโรงงานนะครับ หมากเดิมโรงงานสวยๆครับนี่ บ่เคยแกะครับ ไปเด็กไปคันนี้บอกเลยเบาพี่ทั้งครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสนใจมาคุยกันครับ โทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ สามหกศูนย์แปด Special ครับเกียร์ shuttle ไตพวงมาลัยนะครับ บ่เป็นรุ่นธรรมดาครับเป็นรุ่นตัวสุดท้ายแล้วครับรุ่นท็อปเลยครับ มีมือจับขอบนะครับ สวยครับเครื่อง เครื่องบริลาง เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ไปมีสียังบะถลอกเลยนะครับ สียังติดอยู่นะครับ สวยๆครับ เหมือนรถใหม่นะครับ สภาพนั่งป่าเลยครับสภาพมีหายากนะครับ ส่วนมากจะมีแต่รถทำสีนะครับ ผมบ่ขายรถทำสีนะครับอ่าเบิ้งสุมบางโคนนะครับนี่ สุมบางโคนบ่มีสนิมนะครับ บ่มีสนิมเลยครับ ไฟบ่แตกนะครับไฟเลี้ยว อ่าอยู่ครบนี่สวยๆครับ เบิ้งเบิ้งมาร์กนะครับเห็นไหมครับ มาร์กเครื่องอยู่ครบนี่ตัดบ่เคยตัดนะครับ บ่เคยตัดนะครับ สวยครับสีเดิมนะครับสีเดิมน็อตยังบ่ขึ้นสนิมนะครับข้าง ข้างสวยๆเลยครับ โทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์หกแปดครับบ้านต้นดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับโทษจน สนใจเขามาเบิ่งรถได้ครับ บ่มีมัดจำใดๆทั้งสิ้นครับถูกใจค่อยซื้อครับ บ่มาบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับมาเบิ่งมาคุยกันได้ครับ อ่าไปหารถสวยๆแบบใช้งานครับบ่ท่านในล่างนะครับนี่ถึงมากกับรีวิวให้เบิ่งเลยนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ ไปหารุ่นนี้ครับสามหกศูนย์แปด Special นะครับ เอพีนะครับอ่าเสาเหลี่ยมเพื่อคนที่ยังบ่หูนะครับคนหูแล้วกับบ่เป็นหยังครับ สำหรับคนที่ยังบ่หูครับว่าสามหกกันมีจักรุ่นนะครับนี่นะครับสามหกศูนย์แปด เอส พี เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถนะครับนี่เกียร์ shuttle ใต้พวงมาลัยนะครับ อืมเดินหน้าถอยหลังคล่องตัวนะครับ อ่า ศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ เครื่องนิ่มๆครับ เครื่องนี่ปานรถไม่เบิ่งสายมีด ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับบ่ต้องเร่งเครื่องครับ บ่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับ อ่าง บ่ต้องเร่งเครื่องนะครับ สวยแบบนี้นะครับโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดเปิดราคาอยู่ที่สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับโอเคครับ